បាទអរុណសួស្តីបងប្អូនបាទថ្ងៃទីសាមសិបមួយខែដប់ពីរឆ្នាំពីរពាន់ម្ភៃបាទស្អែកយើងចូលថ្ងៃទីមួយខែមួយឆ្នាំពីរពាន់ម្ភៃមួយណាអឺថ្ងៃនេះមកលេងផ្ទះម៉ែនៅ បន្ទាយមានជ័យ
ដេក អញជីកតើឪហើយអាឡៃធ្វើការគេទៅពេលអញដាំឪហើយមិនជួយទេអញអាឡៃទៅកប៉ិកំប៉ុងក្រោយនេះអញ ដើរ ដល់ទៅណា ផង
ไป មកលេងផ្ទះ ម៉ែនៅ បន្ទាយមានជ័យឥឡូវមើល ថតតណែ ឋានៈបាទ
ដាំ ទាំងអស់ យកមិញឡើងម៉ោងបួនឡើងដាក់អាដែងខចអាដែងគ្រាប់ជីសណាគេសត្វជី
មានមានមានស្ពៃហើយនឹងអឺត្រកួនបាទโอเคสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้จะพาทุกคนมาดูมามีผักกาดกับผักบุ้งแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าผักอะไรก็ไม่รู้นะภาษาไทยพอดีวันนี้เป็นวันหยุดก็เลยหยุดงานมาเที่ยวบ้านแม่ที่บันเตียเมียนเจียที่กัมพูชานะครับเอ่อวันนี้จะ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 มาทายอันนี้อันนี้ภาษาไทยเขาเรียกผักกาดอะไรนะลืมแล้วไม่ได้อยู่เมืองไทยนานแล้วเนี่ยก็เลยลืมชื่อหมดแล้วนี่เขาปลูกไว้กินนะจะได้ช่วยประหยัดเนี่ยก็มีผักบุ้งผักบุ้งนี่ไงนี่ผักบุ้งผักบุ้งกับผักกาดนะนี่ผักบุ้งเนาะกำลัง
បានមកខ្លោចកែពី
กำลังเติบโตสวยงามจริงๆผมยังไม่ได้ถามเขาว่าปลูกได้กี่วันแล้วนะ
ប វាជាបានថ្មីទៀតឲ្យ គេ
แล้วเขาจะขุดบ่อสำหรับเก็บน้ำไว้ลดอันนี้ผมปลูกไว้ตั้งแต่ยังไม่ไปทำงานเนี่ยตอนนั้นอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรแต่ตอนนี้ไปทำงานแล้วก็เลยไม่ได้เก็บกินเลยสุกแล้วจะได้จะรอเก็บไปไปปลูกตุ่มตุ่มโอ้เฮ้ยตุ่มตุ่มโอ้เฮ้ยว่าอะตรับยองนี่อะตรับยองนี่ตุ้มไม่ใต้ใบกรอบไปยศดำกันเด้โอ้บีត្រូវមកមេស្រាំងនេះបលយោប៊ីប៊ីប៊ីស្រាំង ประมาณอ่ะ ยืดตุบัด แม่กำลังทำกับข้าวอยู่ นี่มาบ้านแม่ บ้าน เลยเตี้ย แล้ววันนี้ก็มีอาหารพิเศษ นี่ไง โอ้หมูอย่างโลย